ครับมื้อนี้ก็มาเยี่ยมเยียนทั้งอ่าคุณพ่อสนั่น มาเบิ่งว่ารถเกี่ยวข้าวกับสายพาน mitsuba เนี่ยเพิ่นใส่อีหลีอยู่บ่
ครับผม ครับ
ขออนุญาตสวัสดีครับขออนุญาตถามเพิ่นครับ
ครับผมครับครับ
เพราะว่านั้นฮู้ว่าจั่งใดสายพานคือได้ใช้ฮู้
สายพานก็รู้ข่าวมาจาก
ทางใด
เอาโฮมมันในเมืองครับ
อ๋อทางร้านบุญโฮมการเกษตรเนาะ
ครับครับผม เพิ่นแนะนำมาก็เลยได้ไปซื้อนำเพิ่น
ครับ
ซื้อหลายแนวอยู่เดะล่ะครับเทิงสายพานเทิงตีนเทิงโอ้หลายแนวสกีสเกอร์ลูกปอกลูกปืน
แล้วสายพานเอามาใส่ประทับใจบ่
ครับผมครับ
มิซูบะ มันทนบ่
เอาสายพานมาใส่เกี่ยวหน้าปังนี่ก็ครบหน้าปังแล้วยังบ่ทันได้ถ่ายออกอยู่เลย หน้าปีอีก ชุดชุดหน้าปีนั่นมาถ่ายถ่ายชุดใหม่ใส่หน้าปัง
อ๋อ
ครับซื้อซื้อมาจากหม้องเดียวกันนี่แหละครับ
ของ mitsuba คือกันเนาะ
ครับ
มันมันแตกต่างกับของแท้บ่
มันก็คล้ายๆกันล่ะครับ คล้ายๆกันใช้ดีอยู่
ราคาแตกต่างกันหลายบ่
ครับ ราคาก็ลื่นกัน หลายหลายเติบอยู่
ครึ่งหนึ่ง
ครับเครื่อง เกือบเครื่องพุ่นละ <laughs> เออครับพอใช้ใช้ได้อยู่
ใช้แล้วเป็นจั่งใดถูกใจบ่บัด สายพาน ใช้ได้อยู่เนาะถือว่าประทับใจอยู่เนาะ
ครับ ครับผม
เออราคาบ่บ่แพง
เออราคาก็พอพอใช้ได้พอพอฟังมันเถาะแล้วก็บ่แพงเกินไปก็ได้
พอใช้ได้ ฝากบอกพี่น้องเราแหน่ว่าเป็นไงอั่นสายพาน
ครับ
mitsuba นี่เพิ่น
ครับ
ฟังอยู่ทางอ่าบ้านเรานี่ให้ใช้ต่อหรือยังมันดีจั่งใดบอกเพิ่นแหน่ครับ
ก็แนะนำเขาอยู่เออ
อ๋อ
เขาก็ว่าไปซื้ออยู่เดะล่ะเขาแนะนำเขาอยู่
เออ เอาพี่น้องทั้งเฟซทั้ง
ครับ
ทั้งในเฟซนี่บอกเพิ่นแหน่
ครับ
มันดีบ่
ดีครับดีดีดีสายพานกับใช้ได้ครับมิซูบานี่ใช้ได้ใช้ดีอยู่
ดี มิซูบะเนาะเออ ครับ บ่แม่นใช้มาสองปีแล้ว
ครับสองปีแล้ว
สองปีเนาะเออ
มันก็มุม มุมหน้าปีมุมหน้าปัง
อืม ครับ
ครับ
อ่าถือว่าสุดยอดถือว่าสุดยอด
สอง สองฤดูนี่จั่งได้ถ่ายเทื่อหนึ่งมันดอกมันก็คล้ายๆกันส่ำกันกับของบริษัทบริษัทก็ได้ของบริษัทก็ได้
ส่ำกันส่ำกัน พอๆกัน
พอๆกันโดยมากคันเราได้เกี่ยวหลาย มันก็ได้ถ่ายส่ำกันล่ะคันได้เกี่ยวน้อยมันก็ได้สามปีอยู่ของบริษัทก็ได้
แต่ราคาแตกต่าง
แต่ราคาแตกต่างกัน
ประหยัดไปครึ่งหนึ่ง
ประหยัดไปครึ่งหนึ่ง
<laughs> ของดีเอาขอบคุณหลายๆเลยคุณพ่อขอบคุณหลายครับ
ครับ ครับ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 